สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับรายการวิถีแอร์อ้วนแอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะม็อบอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไป 2-3 อาทิตย์นะคะ ก็ทำงานบินกันยาวๆเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะเลยมีโอกาสได้พักสักประมาณ 24 ชั่วโมงนะ ก็จะมาทำวิดีโอดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ โอเค แต่ก่อนอื่นนะคะม็อบต้องขอขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่องม็อบนะคะ ใกล้จะครบ 1,000 subscribe แล้วนะคะ ยังไง 1,000 1,000 <laughs> ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับช่องม็อบด้วยนะคะ จะได้ครบ 1,000 เร็วๆนะทุกคน จะได้มีรายได้กับเขาสักทีนะคะ <laughs> ใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะ <laughs> โอเค เอาวันนี้นะคะม็อบจะมาพูดในหัวข้อสบายๆแล้วกันเนาะทุกคนว่าทำไมนะคะ คนส่วนมากเนี่ยเหตุผลอะไรนะทำไมถึงอยากเป็นแอร์โฮสเตสรวมถึงม็อบด้วยนะคะ เหตุผลเหล่านี้นะคะทำให้ม็อบรู้สึกว่าเฮ้ยมาเราอยากเป็นแอร์โฮสเตสก็เพราะเหตุผลเหล่านี้เอง ไม่ต้องเอาโลกสวยนะทุกคนเป็นเหตุผลจริงๆนะคะที่ทำไมนะคะ คนส่วนมากคนส่วนใหญ่และรวมถึงม็อบด้วยนะ อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะทุกคน อันนี้ก่อนอื่นนะม็อบต้องบอกว่า อันนี้นะคะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของม็อบเองนะคะ และก็ม็อบถามเพื่อนๆเนาะที่ทำงานด้วยกันนะคะ ประมาณม็อบไปทำ research มาเนาะประมาณสัก 5-6 คนนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆ เป็นความคิดเห็นของกลุ่มเล็กๆนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงจุดมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าลองฟังกันดูแล้วกันนะคะว่ามันตรง หรือเปล่านะทุกคน โอเค อันดับแรกเลยนะคะ 1นะ เราไม่ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะฝ่ารถติดไปทำงานทุกคน บางทีนะคะเราทำงาน 9 โมงเช้าเนี่ย แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องตื่นตี 5 6 โมง เพราะว่ากลัวรถติด อันนี้อาจจะพูดถึงในกรณีที่อยู่ในตัวเมืองตัวกรุงเทพหรือว่าตัวจังหวัดใหญ่ๆนะคะ ที่มีรถติดเนาะหรือบางรัฐนะคะ เช่นแน่นอนนิวยอร์กทุกคน หรือว่า LA นะคะโอ้ยรถติดมากนะคะอาจจะไม่ต้องแบบตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะไปทำงาน เพื่อที่จะรีบเข้าไปตอกบัตรนะคะ แล้วก็บางครั้งนะเราเลิกที 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะจริงๆอาจจะแบบว่าเลิก 5 โมงแต่กว่าจะถึงบ้านเนี่ยมันก็ 2-3 ทุ่มแล้วถูกไหมคะเพราะว่ามันไปช่วงแบบว่าเวลารถติดเลยเนาะดังนั้นนะคะ เวลาเป็นแอร์เนี่ยทำไมถึงเราไม่ต้องฝ่ารถติด เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกเวลาทำงานของเราได้ทุกคน อย่างตัวม็อบเองนะคะม็อบเนี่ยไม่ชอบตื่นเช้า ม็อบก็เลยเลือกช่วงเวลาที่จะมาทำงานเนี่ยก็ประมาณแบบ2 ทุ่ม3 ทุ่มบาง flight ก็มี4 ทุ่มนะคะ เลือกแบบเป็น flight ดึกๆเนาะแล้วม็อบก็ชอบเลิกเร็วนะคะ ถ้าอย่างบินต่างประเทศเนี่ย มันจะออกประมาณแบบประมาณสัก2-3 ทุ่มนะคะ แล้วจะกลับไปถึงที่นิวยอร์กเนี่ยก็ประมาณตอนบ่ายบ่าย 3บ่าย 4อาจจะไม่เกิน 5ไม่เกิน5 โมงเย็นนะคะม็อบก็จะถึงบ้านประมาณสัก2-3 ทุ่มประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งเหตุผลแรกนะคะ ที่หลายๆคนเลือกที่อยากจะทำงานแอร์โฮสเตสนะคะ 2นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทำงาน 5 วัน หรือ 6 วันต่อสัปดาห์นะทุกคน บางครั้งนะคะเราทำงานแค่ 1 บินแค่วันเดียว หรือบินแค่ 3 วัน บินแค่ 5 วัน แล้วเราก็ได้หยุด 5 วัน ได้หยุด 6 วัน อย่างเงี้ยทุกคนเรามีวันหยุดเยอะมากนะคะในแต่ละเดือนเนาะของอาชีพแอร์โฮสเตสนะคะ แต่ถามว่าคนแล้ววันว่างเนี่ยเราสามารถที่จะ pick up tip เนาะไปทำเงินได้หรือเปล่า ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครขยันนะคะ แต่ว่าอันนี้ม็อบพูดในกรณีที่แบบว่า เราไม่จำเป็นต้องทำงานติดติดกันทุกคนแบบทุกวัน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 อะ่ะ เราสามารถที่จะเลือกจัดสรรวันเวลาที่เราอยากจะทำงานหรือบางเดือนในบาง week นะคะ เรามีเหตุจำเป็นนะ เช่นมีนัดหมอนะคะ มีงานแต่งเพื่อน งานแต่งญาติ งานทำบุญงานต่างๆ เราสามารถที่จะจัดสรรเวลาในตารางของเราได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคนถึงเลือกทำงานนะคะ และก็เลือกเขาเรียกว่าอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องทำงานทุกวันนะ แต่รายได้นะคะ มันพอเลี้ยงชีพได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งทนกับเพื่อนร่วมงานทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องแบบไม่ชอบเพื่อนร่วมงานคนนี้เลย แต่ว่าถ้าเราทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ขอยกตัวอย่าง เราก็จะเจอหน้าคนนี้ทุกวันเลยนะคะ เพราะเขาก็ต้องมาทำงานเหมือนเราใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแอร์นะคะ เราไม่จำเป็นนะที่จะต้องเจอเพื่อนร่วมงานนะ คือเราจะไม่ได้เจอเลยอะทุกคน เพื่อนร่วมงาน เพราะว่าในทุกๆ flight ที่เราไปบินนะคะ มันจะเปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน ไปเรื่อยๆ พอเราจบบินจบ flight นี้เสร็จปุ๊บ flight ใหม่มา เพื่อนร่วมงานก็จะเป็นคนใหม่แล้ว เราก็จะเจอเพื่อนร่วมงานคนใหม่ เราหรือบางครั้งนะคะ flight ไหนเราสามารถที่จะดูรายชื่อเพื่อนร่วม flight ก่อนได้นะ ถ้าเรารู้สึกเราไม่ชอบการทำงานของเพื่อนคนนี้เลย เราสามารถ swap นะ ไปทำ flight อื่นนะคะ คือสามารถที่จะหลีกเลี่ยงไม่เจอกัน แล้วก็ไม่ต้องทำงานร่วมกันได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะว่าทำไมคนถึงแบบเฮ้ยชอบอาชีพแอร์โฮสเตสนะทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะ แน่นอนนะคะ อาชีพแอร์โฮสเตสนะ มันมีสวัสดิการที่ดี อันนี้ก็ต้องแบบเป็นอีกหนึ่งข้อเลยว่าทำไมคนถึงแบบว่าอยากเป็นแอร์นะคะ มันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเขา สวัสดิการของสายการบินมันดีจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการโรงแรมนะคะที่พักนะที่เขาให้ลูกเรือนะคะ หรือนะคะจะเป็นตั๋วเครื่องบินนะคะที่ลูกเรือสามารถที่จะใช้ได้รวมไปถึงนะคะ ให้ครอบครัวให้สามีให้ภรรยาให้พ่อแม่ให้ลูกของเราได้ด้วยนะคะ มันก็เลยปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าสวัสดิการมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมนะคะคนถึงเลือกเป็นแอร์โฮสเตสเนาะอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ม็อบก็ปฏิเสธไม่ได้อีกจริงๆนะ รายได้นะคะ เราสามารถที่จะสร้างรายได้หลักหมื่นไปปลายไปจนถึง แสนต้นๆถึงแสนกลางๆได้ ถามว่าได้จริงไหมพี่ มันได้จริงนะคะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราขยันมากแค่ไหน ถ้าบินตามตารางที่เขาให้มามันก็อาจจะไม่ได้ เหยียบแสนนะทุกคน มันก็จะได้เป็นหมื่นปลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมื่นกลางๆพูดประมาณนี้ดีกว่า แต่ถ้าใครขยันนะคะ ก็สามารถที่จะแตะหลักแสนได้เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องสายที่อเมริกานะ สายในไทยก็สามารถที่จะทำได้นะ ม็อบเคยได้ยินเนาะ มีนะ 7-8 หมื่นนะคะ ก็มีนะ ม็อบเคยได้ยินมานะคะ และต่อไปนะคะ เราแน่นอนทุกคนอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วนะคะ ก็คือการได้บินไปทั่วโลกนะคะ ตาม route บินที่เรามีเนาะ อย่างถ้าของสายการบินที่ม็อบทำเนี่ย ส่วนมากก็จะมาแถบยุโรปนะคะ ม็อบก็ได้ไปยุโรปเกือบทุกจะทุกประเทศแล้วนะ แล้วก็ในแถบสแกนดิเนเวียนนะคะ แล้วก็จะมีในฝั่งของแอฟริกาเนาะที่มีบินไป และสายของม็อบก็มีบินไปเอเชียด้วยนะคะ ก็จะเป็น เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะประมาณนั้นนะคะ แต่แล้วก็ตอนนี้มีเปิดไต้หวันด้วย เพิ่งเปิด route บินใหม่นะคะของ base ซีแอตเทิลเนาะมีไปไทเปด้วยนะคะ อันนั้นก็แบบว่าเนี่ยทุกคนมันเป็นโอกาสนะที่ทำให้เราได้ไปเห็นโลกกว้างได้ไปเห็นประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ มันคือ ถ้าเราเก็บเงินไปเองอ่ะก็คงจะต้องใช้เวลานาน แต่ถ้าเราได้เป็นแอร์เนี่ยมันเหมือนเราได้ทำงานด้วย ได้เที่ยวไปด้วย แล้วระหว่างที่เราไปเที่ยวเนี่ย เรายังได้เงินด้วยไงทุกคน <laughs> มันเลยเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้นะทุกคนอาชีพนี้นะคะ มันยังสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณภาพชีวิต ม็อบขอพูดอย่างนี้ดีกว่า คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับ ทั้งตัวครอบครัว ทั้งตัวเราเองและครอบครัวของเราด้วยนะคะ อย่างเมื่อก่อนบางคนอาจจะแบบ ไม่ เขาเรียกว่าสภาพการเงินไม่คล่อง พอหลังจากมาเป็นแอร์มันก็เริ่มแบบมันเริ่มคล่อง มันเริ่มมีนู่นมีนี่ยกตัวอย่างของม็อบเองนะคะม็อบก็เริ่ม พอหลังจากเป็นแอร์สัก 2-3 ปีเนี่ยม็อบก็เริ่มมีเงินเก็บ เริ่มวางแผนซื้อบ้านนะคะ ก็ตอนนี้ม็อบก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเนาะ มันก็เริ่มค่อยๆมีมาเรื่อยๆอะทุกคนก็ที่ได้ก็เพราะอาชีพแอร์โฮสเตสจริงๆนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งเหตุผลเนาะที่ม็อบคิดว่าหลายๆคนคงอยากจะแบบอยากเป็นแอร์ คือบางคนอะไม่ชอบที่จะทำงาน เขาเรียกว่าอะไรออฟฟิศที่อยู่กับที่อะทุกคน เพราะว่าแอร์เนี่ยมันเป็นอาชีพที่เราต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา มันเลยเป็นอาชีพที่แบบท้าทายและสนุกนะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เจอผู้คนหลากหลายนะว่ามาจากประเทศนี้ประเทศนั้นมันต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็มันมีปัญหาให้แก้ตลอดทุกวัน ทุกวันทุก flight เลยนะคะ มันเป็นการ challenge อย่างหนึ่ง มันสนุกมากๆนะทุกคนแบบว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้จะมีปัญหาอะไร เราจะแก้ไขยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะโอเค ต่อไปนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าตั๋วแต่ว่าไม่ให้กับเพื่อน พอใครที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยก็อาจจะได้เพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างงี้เนาะก็จะได้ตั๋วเครื่องบิน อันนี้สำหรับสายของม็อบนะ อันนี้ต้องพูดว่าเป็นสายของม็อบเนาะก็จะได้ตั๋วเครื่องบินเหมือนเพื่อนก็ได้สวัสดิการกับเราไปด้วยนะคะ ใครที่มีเพื่อนเป็นแอร์นี่ก็แบบเฮ้ยได้ตั๋วฟรีนะ อาจจะแบบปีละใบสองใบนะคะ ก็อย่างน้อยๆก็คือเราไม่ต้องเสียค่าเดินทางเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ข้อสุดท้ายก่อนจะไปแล้ว ก็คือเราไม่ต้องเสียค่าเดินทาง อย่างสมมุติว่าม็อบอะอยากจะไป ม็อบอยากจะกลับเมืองไทยใช่ไหมทุกคน ถ้าม็อบทำงานอาชีพอื่นเนาะ ม็อบก็จะมีการวางแผนว่าเฮ้ยเราจะต้องเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วตั๋วราคาบางทีมันแบบ high season มันก็แพงเนาะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้หยุด ช่วงแบบคริสต์มาส ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ holiday เพราะ เราสมมุติม็อบทำงานอาชีพอื่นเนาะ แล้วเราก็มีเวลาหยุด holiday ช่วงนั้นตั๋วราคาตั๋วมันก็แพงอ่ะทุกคน เราก็อาจจะต้อง ทำงานเขาเรียกว่ามีเงินเพื่อที่จะไปทำงานไปไม่ใช่ไปทำงาน มีเงินเพื่อที่จะไป support ตรงนั้นเนาะ คราวนี้ ถ้าเป็นแอร์เนี่ย ม็อบก็อันนี้สำหรับสายม็อบนะ คือถ้าม็อบอยากกลับไทยวันนี้เลยนะ วันนี้เลย แล้วมีวันหยุดต้องมีวันหยุดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไปแบบว่าพรุ่งนี้มีบินแล้วกลับไทยอะไรไม่ได้นะไอ้อย่างสมมติม็อบมีวันหยุด10วัน ม็อบอยากกลับไทยม็อบก็แพ็คกระเป๋าแล้วม็อบก็ไปวันนี้ได้เลย คือไปแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะทุกคน เราสามารถเดินทางได้ทันทีนะคะ ถ้ามีเหตุอะไรก็เดินทางได้เลย ต่อไปนะคะ งานนี้ต้องเป็นงานที่สำหรับคนที่ชอบ การบริการ บางทีอ่ะเราไม่ชอบแบบที่จะเสิร์ฟคนนู้นคนนี้มันจะยากนิดนึง แต่ม็อบเชื่อว่าหลายๆคนทำได้ เมื่อเปรียบเทียบกับ สวัสดิการ สิทธิต่างๆที่เราได้รับ งานเสิร์ฟเป็นงานเล็กน้อยเลยทุกคน <laughs> จริงๆนะ ดังนั้น มันต้องบางครั้งเราอาจจะต้องทำใจนิดนึงในการที่สำหรับคนที่ไม่ชอบงานบริการนะ แต่อยากเป็นแอร์ก็จะแบบว่าก็จะขัดนิดนึง แต่ว่าเราสามารถฝึกฝนได้ตรงนี้นะทำจิต มันคือทักษะทุกคนทำให้มีจิตใจบริการนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ เข้าใจลูกค้านะคะ บางคนเนี่ย ลูกค้าบางคนเขาต้องเก็บเงินเกือบทั้งชีวิตของเขาเลยนะ เพื่อที่จะมา vacation นะ หรือบางคนใช้เวลาเป็นปีๆนะคะ เพื่อที่จะเก็บเงินที่จะไปเที่ยว ดังนั้นทุกๆ flight ที่ลูกค้าขึ้นมาพยายามเนาะที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจมากที่สุดนะคะ เพื่อที่เขาจะแบบ ให้สมกับเงินที่เขาได้จ่ายค่าเครื่องบินมานะทุกคน นะคะ นี่ก็คือเป็นเหตุผลหลักๆเนาะว่า เอ๊ะทำไมหลายๆคนถึงอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสรวมถึงม็อบด้วยนะคะ ลองดูซิว่ามันตรงมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าใครมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นนะ ลองคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะ แล้วลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูว่า เฮ้ย อันนี้ เหตุผลนี้ที่อยากเป็นแอร์ บางคนก็อาจจะบอกว่าชอบงานบริการชอบคุยกับ ผู้คนแปลกแปลกหน้านะคะ ชอบคุยกับผู้คนหลากหลาย ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลได้เหมือนกันเนาะว่าที่อยากจะเป็นแอร์นะคะ หรือบางทีแบบว่า เอ้ย เป็นความฝันตั้งแต่เด็กใช่นะคะ แต่มันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเนาะ ที่เข้ามาเสริมนะคะ หรือบางคนบอกว่าอาชีพนี้มันเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เปลี่ยนจากคนไม่ เปลี่ยนจากบ้านจนจนนะ ไม่มีเงิน ไม่มีกินนะคะ ทำให้พลิกชีวิตเป็นมีบ้านเป็นของตัวเอง พ่อแม่อยู่อย่างสุขสบาย มีเงินเดือนให้พ่อแม่ใช้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะซื้อที่ซื้อทางสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ได้ มันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถที่จะพลิกชีวิตของเราได้ ลองยังไงลองแชร์ เหตุผลเนาะว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์นะกันและกันเนาะโอเคไหมแล้วเดี๋ยวมาพบกับม็อบได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะทุกคน ฝากกด subscribe นะคะ ให้ครบ 1,000 ด้วยนะทุกคน ตื่นเต้นมากๆเลยลุ้นมากเลยว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีนะ โอเค แล้วพบกับม็อบได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย